เอา บึดหนึ่ง ได้สองนั่นนะ บึดหนึ่งบึดหนึ่ง ไอ้ ว่าแบบว่า มียาอีหยังอยู่ว่า ฮะ ว่ามียากินบ่ รถพระ บ่ไหวแล้ว
มาเด้อยายนางอันขังหอยไว้ถ่า วันที่ 12 ครับยายนางอยู่อำเภอกุสุมานบอก กุสุมา สกลนครวันที่ 12 มีซอแอนอรดีไปพร้อมวัดโพชัย อำเภอกุสุมาน กุสุมาหรือกุสุมานนี่แหละ นะครับทางสกลนคร วันที่ 13 อยู่ที่บึงกาฬครับอำเภอเมืองเมื่ออื่นอยู่ที่วัดเมืองเดชอุบลราชธานีนะครับ วันที่ 9 อยู่ที่วัดงานฉลองนมัสการบุญเดือน 3 พระธาตุนาดูนนะครับ8 กับ 9 มิซอแอนอรดีไปพร้อมนะครับไปจกตานะครับวันที่ 9 มีไลฟ์สดด้วยนะครับไลฟ์สดในรอบนี้อลังการงานสร้างอลังการยิ่งใหญ่นะครับผู้ใดยังไม่ทันได้เข้ากลุ่มนะครับมีไลฟ์สดที่กลุ่มปิดนะครับฝากไปซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้อง อย่าสะล่อว่าวันที่ 9ค่อยซื้อนะครับมันสิยากไปหนานะครับเน็ตก็สิข้างแน่ไม่หยังหลายอุปสรรคหลายอย่างนะครับพี่น้องเฝ้าซื้อบัตรเข้าไปดูในกลุ่มนะครับ ในวันที่ 9นะครับอลังการงานสร้างนะครับ บอสิเป็นเครื่องประกอบเป็นท่งเป็นท่งเป็นโอ้หลายสิ่งหลายแนวนะครับ งานบุญเดือน 3 ปีนี้หมอลำใจเกินร้อยนะครับไปสมโภชอีกคือเก่านะครับจัดแบบอลังการยิ่งใหญ่ นะครับเป็นบ้านเจ้าของบ้านเกิดเมืองนอนของหมอลำใจเกินร้อยพร้อมนะครับเพิ่นก็เลยจัดแบบอลังการยิ่งใหญ่โชว์วัฒนธรรม โชว์บูซ่าพาธาตุนาดูนให้พี่น้องได้เบิ่งคุดต้อยเมื่อบ้านพุ่นละนะครับไปเตรียมอุปกรณ์ ไปเตรียมเครื่องเอเนาะเพิ่นว่าเอิ้นว่าเครื่องเอนะครับในฉากประกอบ ของไลฟ์สดนะครับสคริปต์ใหม่พร้อมทำการแสดงสคริปต์ใหม่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้จกตานะครับวันที่ 9 วัดเมืองเดช มีซอแอนอรดีไปพร้อมนะครับก็สิบ่รู้ว่าสิได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งบ่นะครับแต่ถ้าว่าซอมาแล้วบ่พลาดอยู่แล้วนะครับเตรียมขวดในบักขามไว้โลด เดี๋ยวบ่นนสิไปจอบไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งในมื้ออื่นนะครับ เฮ็ดได้เนาะสิได้กินออมน้องงัวเพิ่นว่า <laughs> เมื่อยบ่บ่นนแม่ลุงนภาเมื่อยก็อดเอาครับ สวัสดีแม่เอกโบเรียนแชร์แล้วครับสวัสดี46คนครับสวัสดีแม่กมลชนกครับแบตบอนนสิเบิดแล้ว นะครับเฝ้าแช่นะครับพี่เพราะว่าอีพออีแมวเพิ่นกระทาจอบเบิ่งอยู่เนาะเดินทางมาไกลเหลือเกินครับแม่403กิโล ซื้อคิงนิงคิงนิงมาแต่พุละอุดร พรุ่งนี้อยู่เดชอุดมนะครับวันที่ 9 อยู่พระธาตุนาดูนครับวันที่ 10 อยู่ไสบุวันที่ 11 อยู่ที่ 12 10 10 11บ่าวนนท์บ่ได้